สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพี่สิงห์ Channel วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์อันแสนไม่สดใสนะครับพอดีเถ้าแก่โทรหาแต่เมื่อคืนให้ไปทำงานวันนี้ ก็เลยตื่นมาก็เป็นอาการวกๆวนๆแบบนี้แหละเราก็เกมโตจะลงไปล้างหน้าแปรงฟันกันนะครับ หลังจากออกมาหน้าโรงงานก็เป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศหน้าหนาวที่เกาหลี ต้นไม้ก็จะแห้งเหี่ยว บรรยากาศก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์โรงงานอื่นเขาหยุดกันหมดแล้ว โรงงานผมคนไม่เยอะครับ หลังจากที่เราออกมาข้างนอกบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการล้างหน้าแปรงฟันนะครับเอาเดินมาโยกเยกกล้อง
มาข้างนอกก็
บรรยากาศก็ดูจะเงียบๆหน่อยนี้นะครับ เพราะว่าโรงงานข้างๆเขาหยุดกันหมด พอมาถึงโรงงานเราก็มีหน้าที่จะเปิดเครื่องนะครับ วันนี้เป็นโรงงานผมเป็นโรงงานทอเส้นใยไฟเบอร์นะครับทุกคนหลังจากที่เราตรวจดูความพร้อมของเครื่องหมดแล้วแล้วก็เราก็เกมการเปิดเครื่องนั้นครับ มันมีสามเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดมาเดินไปเดินมาเป็นเพื่อนนะครับ คนเนปาลกับคนเมียนมา หลังจากที่เราเปิดเครื่องกันหมดแล้ว พอเครื่องมัน smooth กันหมดแล้ว มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะไหลออกมาตามสายพาน เปิดสามเครื่องนะครับ วันนี้ก็จะไหลออกมาแล้วก็ไหลออกมามาผ่านแกนความร้อนมันจะไหม้ทั้งสองหน้า แล้วก็เพื่อให้มันยึดติดกันทั้งสองหน้านะครับ ทุกคน ไหลออกมา พอวัดได้ขนาดที่เรากำหนดไว้มันก็จะตัดเป็นแผ่น ก็จะตัดไปตัดมาแบบนี้ ก็ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็เป็นเพื่อนที่กำลังจะป่อนเครื่องนะครับ วันนี้เราก็มีหน้าที่พับนะครับ หน้าที่พับแล้วก็เอามาใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็รีดปาก วันนี้มันก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคนทำงานน้อย ปกติทำกันสี่คน วันนี้มีสามคน เราก็มีหน้าที่ทั้งพับ ทั้งมัด ทั้งรีดปากถุง ก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันคนน้อย ช่วงนี้เพื่อนกลับบ้านยังไม่กลับมา เราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน มัดปากถุง พับ รีดปากแล้วก็มาวางไว้ แล้วก็จะมีเพื่อนในคนหนึ่งเข้ามาเขียนเป็น นัมเบอร์ เป็นชื่อของมันนะครับ เป็นขนาดของมัน แล้วก็จะเก็บไว้ พอตอนเย็นแล้วก็จะขึ้นของนะครับ พับไปแบบนี้ทั้งวันนะครับ เดินไปเดินมา มันก็มีปวดเอวบ้างนะครับ เป็นบางเวลา เรายืนทั้งวันมันก็มีปวดขาบ้าง แต่เราก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเพราะว่ามาอยู่นานแล้วปีกว่าแล้วมันก็เคยชินกับสภาพหน้างานบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับ ทุกคน พอทำมาทั้งวันนะครับ ตอนเย็นก่อนจะเลิกงานก็ต้องทำความสะอาดเครื่องจักรก่อนนะครับ วันนี้เรามีหน้าที่เป่าลมนะครับ ทุกคน เป่าลมแบบนี้เพราะว่ามันเป็น มันเป็นฟองนะครับ เป็นฟองเส้นใยไฟเบอร์มันไม่หนักเท่าไหร่ เป่าทำความสะอาดมันก็ง่ายหน่อยนะครับ โรงงานก็ต้องทำให้สะอาด เพราะว่ามันเป็นสีขาว ถ้าไม่สะอาดก็มีแบบขยะมีอะไรทำไมติด มัน มันไม่ดีนะครับ ทุกคน มันไม่สวย เถ้าแก่ก็จะมาบอกเราว่าเออต้องทำความสะอาดแบบนั้นแบบนี้ มันมีติดก็เก็บออก หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะมาขึ้นของกันนะครับ ที่เราทำวันนี้ ถ้าขึ้นของเพราะว่า วันจันทร์เถ้าแก่ต้องไปส่งงานแต่เช้าเราต้องเตรียมของขึ้นรถให้แต่วันนี้นะครับ ที่เห็นคนใส่หมวกก็เป็นเพื่อนคุณเนปาลนะครับ โอ้โหเขามาอย่างหล่อเลยครับทุกคน วันนี้เป็น อากาศก็จะหนาวๆนะเพราะว่าเขาต้องใส่หมวกตลอด ใส่เสื้อกันหนาว ผมก็มีหน้าที่ไปยกของมา ก็มาวางไว้ให้เขาเอาขึ้นรถนะครับ ทุกคน วันนี้ของก็จะเยอะหน่อยขึ้นรถก็จะเรียนให้ดีหน่อย มันไม่หนักเท่าไหร่นะครับ มันเป็น ฟองเบาๆหน่อย ที่เขาจะเอาไปทำผ้าห่มทำเสื้อกันหนาวทำ ที่นอนอะไรพวกนี้แหละครับ หลังจากขึ้นของเสร็จก็เป็นอันจบงานของวันนี้นะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กับแรงงานในเกาหลีนะครับ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย